สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับคลิปพรีวิวแกะกล่อง iQOO Z9x 5G นะครับ ราคาที่ผมได้มาเนี่ยไม่แพงเลยนะทุกคนอยู่ที่ 5,864 บาทเท่านั้นเองนะครับ ราคานี้ถ้าใครอยากจะได้เนี่ยจะต้องสั่งซื้อในช่วงของโปรประจำเดือนนะครับ แล้วก็ไปเก็บพวกโค้ดส่วนลดอะไรแบบนี้เนาะราคาปกติเนี่ยถ้าเป็นตัว RAM 8 ROM 128 กิกนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 7,999 บาทนะครับ ผมสั่งซื้อในช่วงของโปร 8 เดือน 8 นะครับ ราคาที่เขาตั้งเอาไว้เนี่ยอยู่ที่ 7,264 บาท ผมใช้โค้ดส่วนลด 20% ของทาง Shopee นะครับ ลดไปอีก 1,000 บาทนะครับ ใช้โค้ดส่วนลดของร้านค้า ลดได้อีก 400 บาทนะครับ ฟรีค่าจัดส่งอีก 38 บาท เหลือเพียงแค่ 5,864 บาทเท่านั้นเองนะครับ ถ้าใครอยากจะได้ราคานี้นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์สั่งสินค้าไว้ให้ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปเก็บโค้ดส่วนลดหน้าแอป และหน้าร้านค้าด้วยนะ เดี๋ยวผมจะแปะพิกัดเอาไว้ก็แล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาแกะกล่องชมตัวเครื่องไปพร้อมๆกันดีกว่าครับ เปิดกล่องออกมานะครับ เราก็จะเจอกับตัวเครื่อง iQOO Z9x 5G นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่อุปกรณ์ภายในกล่องกันหน่อยนะครับ ว่าเขาให้อะไรเรามาบ้าง ชิ้นแรกเนี่ยจะเป็นเคส TPU แบบใสนะครับ ตัวนี้ก็ขนาดไม่หนาไม่บางนะครับกำลังดีเลย ต่อมาก็จะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับ และบัตรรับประกันสินค้านะครับ ต่อมาจะเป็นอะแดปเตอร์หัวชาร์จนะครับทุกคนขาปลั๊กเนี่ยจะเป็นขากลมนะ ฝั่งนี้จะเป็น USB Type A นะครับ ซึ่งอะแดปเตอร์ของเขาเนี่ยสามารถที่จะจ่ายไฟได้สูงสุดอยู่ที่ 44 วัตต์ครับ ต่อมาจะเป็นสาย USB นั่นเองนะครับทุกคน ซึ่งพอร์ตเนี่ยเป็นพอร์ต Type C นะ เป็นแบบ A to C นะครับ ชิ้นสุดท้ายจะเป็นเข็มจิ้มซิมครับ โอเคครับทุกคน และนี่ก็คือรูปร่างหน้าตาของ iQOO Z9x 5G นะครับ ซึ่งสีที่ผมได้มาเนี่ยจะเป็นสี Northern Green นะครับ หรือว่าสีเขียวนั่นเองเรามาดูกันที่ลวดลายกราฟิกของตัวเครื่องกันหน่อยนะครับ ถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยลวดลายของเขานะครับ มันจะคล้ายๆกับขนนกไหมนี่นะฮะ ดูสวยงามไปอีกแบบหนึ่งในส่วนของโมดูลกล้องนะครับ จะมีฐานยกขึ้นมาจากฝาหลังนะครับ ด้านในเนี่ยมีกล้องไม่ใช้งาน 2 ตัวนะครับ โดยที่กล้องหลักเนี่ยความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็จะมีแฟลช LED ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่การใส่เคสดูหน่อยนะครับ ผม test ให้ดูเรียบร้อยแล้วนะลวดลายของฝาหลังเนี่ยยังคงมองเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ เพราะว่าเคสเนี่ยเป็นงานใส ในส่วนของโมดูลกล้องเนี่ยไม่ต้องกลัวนะว่าเวลาที่วางบนพื้นแล้วเนี่ยโมดูลกล้องจะเป็นรอยนะครับ เพราะว่าขอบของเคสเนี่ยมันอยู่สูงกว่าโมดูลกล้องนั่นเองนะครับ ส่วนด้านล่างเขาเจาะตามรูไว้ครบหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องเสียบหูฟัง 3.5 ไมค์ช่องเสียบสายชาร์จ ตัวลำโพงเขาเว้นว่างเอาไว้หมดเลยนะครับส่วนด้านขวามือเนี่ยปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงเขาหุ้มเอาไว้นะแล้วก็จะเว้นไว้บริเวณปุ่ม power นะครับด้านบนไมค์ตัวที่ 2 เขาเจาะไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนฝั่งซ้ายของตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดซึ่งเขาหุ้มเอาไว้แล้วซึ่งรุ่นนี้ถาดใส่ซิมจะเป็นแบบ Hybrid Slot นะครับนั่นก็คือคุณจะต้องเลือกเอาระหว่าง1ซิม1เมมหรือ2ซิมนาโนครับส่วนด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับขอบของเคสเนี่ยเขาจะหุ้มบริเวณหน้าจอหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่เราวางไว้แบบนี้ไม่ต้องกลัวว่าหน้าจอจะเป็นรอยนะครับในส่วนของฟิล์มกันรอยเนี่ยเขาก็ติดแถมมาให้บนหน้าจอเรียบร้อยแล้วครับส่วนในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับรุ่นนี้ได้ความจุมามากถึง 6,000 มิลลิแอมป์เลยนะแถมตัวเครื่องเนี่ยยังรองรับการชาร์จเร็วสูงถึง 44 วัตต์อีกด้วยนะครับทางแบรนด์เนี่ยยังรับประกันสุขภาพแบตเตอรี่ให้ยาวนานถึง 4 ปีอีกด้วยนะครับเรียกได้เลยว่าใช้งานระยะยาวเนี่ยไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนทีนี้เรามาดูกันที่สเปคของหน้าจอกันบ้างนะครับรุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอ LCD นะครับขนาดใหญ่ 6.72 นิ้วเลยนะส่วนความละเอียดของหน้าจอเนี่ยเป็น Full HD Plus นะครับถ้าเราไปเทียบกับรุ่นก่อนหน้าอย่างตัว Z7X 5G เนี่ยรุ่นนั้นจอได้แค่ 6.64 นิ้วนะแต่ว่ารุ่นนี้ได้จอที่มีขนาดที่ใหญ่เพิ่มมากขึ้นนะครับส่วนความสว่างของหน้าจอเนี่ยรุ่นนี้นะครับได้มาที่ 1,000 นิตนะครับรุ่นเก่าอย่างตัว Z7X 5G เนี่ยได้แค่ 650 นิตเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยรุ่นใหม่สามารถใช้งานกลางแจ้งได้ดีกว่าเดิมนะครับส่วนค่ามาตรฐาน NTSC นะครับรุ่นนี้จะอยู่ที่ 83% นะครับในส่วนของ refresh rate ของหน้าจอนะครับรุ่นนี้สูงสุดอยู่ที่ 120 Hz นะครับและสามารถปรับระดับของ refresh rate เนี่ยได้ถึง 7 ระดับด้วยกันครับซึ่ง 120 Hz นะครับเวลาไถก็ประมาณนี้นะ ไหลลื่นดีมากนะครับ คือดูในคลิปเนี่ยอาจจะไม่ได้ลื่นไหลสักเท่าไหร่เพราะว่าคลิปของผมเนี่ยมันเป็นแค่ 30 frame rate ไงแต่ใช้งานจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าลื่นมากเลย มาดูกันที่เรื่องของ CPU กันบ้างนะครับสำหรับ CPU เนี่ยได้เป็นชิปเซ็ต Snapdragon 6 Gen 1 นะครับต้องบอกว่าแรงเลยนะตัวนี้นะครับถ้าเราไปเทียบกับตัว Snapdragon 695 ตัว 5G เนี่ยตัว 695 5G เนี่ยยังแรงไม่เท่าตัวนี้นะครับในส่วนของชิปเซตเนี่ยก็แบ่งการทำงานเป็นแบบ 8 หัวหรือว่า 8 core นะครับซึ่ง 4 หัวใหญ่เนี่ยเป็นตัว Cortex A78 เลยนะและอีก 4 หัวเล็กนะครับเป็นตัว Cortex A55 นั่นเองนะครับในส่วนของการ์ดจอเนี่ยมาพร้อมกับ Adreno 710 นะครับซึ่งในส่วนของคะแนน AnTuTu เนี่ยก็ต้องบอกว่าได้มาเยอะเลยนะครับคะแนนรวมเนี่ย 563,954 คะแนนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องของการเล่นเกมนี่คือไว้วางใจได้เลยโอเคทุกคนมา test gyroscope กันก่อนเลยนะครับต้องบอกว่าตัว gyroscope นี่คือลื่นเนี่ยนะทุกคนดูสิ แทบจะ real time เลยอะ บังคับง่ายด้วยนะครับใครที่ชอบบังคับทิศทางการยิงผ่านตัว gyroscope อะไรแบบเนี้ยผมว่าน่าจะถูกใจนะ ส่วนเรื่องของความลื่นไหลนะครับทุกคนดูเลยเนี่ย ลื่นมาก เวลาแพนเวลาหมุนตัวอะไรแบบเนี้ย ดูสิแทบจะไม่กระตุกเลยอ่ะ เห็นไหม โอ้หลบเก่งนะ หลบเก่งนะหลบเก่งนะ ใครยิงวะ ใครยิงวะเนี่ย ส่วนในเรื่องของแรมกับรอมนะครับรุ่นนี้จะมีวางจำหน่ายอยู่ทั้งหมด3ความจุนะครับเครื่องที่ผมได้มารีวิวเนี่ยจะเป็นตัวแรม8นะครับขยายแรมเพิ่มเติมได้อีก8กิกซึ่งเราไม่สามารถเลือกได้นะว่าจะเอา2กิก4กิก6กิกอะไรแบบนี้นะครับถ้าเราเปิดการใช้งานในส่วนของการขยายแรมเนี่ยมันจะเพิ่มให้อัตโนมัติอยู่ที่8กิกเลยเท่ากับว่าสามารถใช้งานในส่วนของแรมเนี่ยสูงสุดอยู่ที่16กิกนะครับในส่วนของรอมเนี่ยตัวที่ผมได้มาจะเป็นตัวรอม128นะครับแล้วก็จะมีอีกหนึ่งความจุนะครับก็คือตัวแรม8รอม256กิกนะครับและตัวแรม12รอม256กิกนั่นเองซึ่งถ้าหากว่าเป็นตัวแรม12เนี่ยก็ขยายแรมเพิ่มเติมได้อีก12กิกนะครับทำให้รุ่นนี้สามารถที่จะเปิดแอปพลิเคชันได้สูงสุดถึง40 แอปกันเลยทีเดียวนะครับสามารถสลับไปมาได้อย่างลื่นไหลอีกด้วยถ้าพื้นที่การใช้งานไม่พอเนี่ยรองรับ microSD card ได้สูงสุดอยู่ที่1 เทราไบต์เลยครับซึ่งในส่วนของแรมเนี่ยจะเป็นแบบ LPDDR4X นะครับในส่วนของ ROM เนี่ยจะเป็น UFS 2.2 เนาะซึ่งผมเองเนี่ยได้ test ประสิทธิภาพการอ่านเขียนมาให้ทุกคนได้รับชมกันด้วยนะครับประสิทธิภาพในการอ่านเนี่ยอยู่ที่ 1,006 เมกต่อวินาทีนะครับส่วนประสิทธิภาพในการเขียนอยู่ที่ 826 เมกต่อวินาทีถือว่าทำคะแนนออกมาได้ดีเลยนะครับเพราะว่าบางรุ่นที่เป็น UFS 2.2 เนี่ยจะได้อยู่ที่ประมาณ 500-800 เมกต่อวินาทีเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าตัวนี้ถือว่าทำออกมาได้เร็วมากๆเลยครับส่วนกล้องถ่ายรูปนะครับรุ่นนี้กล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดมาที่8ล้านพิกเซลนะครับพร้อมค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 2.05 ส่วนกล้องหลังเนี่ยได้มา2ตัวนะครับกล้องหลักความละเอียดสูงสุดอยู่ที่50ล้านพิกเซลนะครับค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 1.8 นะแล้วก็จะมีกล้อง bokeh นะครับ2ล้านพิกเซลค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 2.4 มาดูกันที่ฟังก์ชันการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันบ้างนะครับเขามีฟังก์ชันอะไรมาให้เราใช้งานกันบ้างนะครับฝั่งซ้ายมือสุดเลยเนี่ยจะเป็นโหมดกลางคืนนะครับโหมดกลางคืนสามารถใช้งานได้ที่ระยะ 1x และ 2x นะครับแล้วก็ยังมีพวกฟิลเตอร์ต่างๆเนี่ยมาให้ใช้งานด้วยนะครับตัวนี้เป็นดำและทองพวก cyberpunk แสงออโรรานะครับ สีขาวดำน้ำแข็งสีฟ้าส้มเขียว สีแดงเข้มอะไรแบบนี้คือมีเยอะเลยนะ ไปลองเลือกใช้กันดูได้ โหมดต่อมานะครับจะเป็นโหมดภาพคนนะครับ โหมดภาพคนเนี่ยจะถ่ายได้แค่ระยะ 1x เท่านั้นนะครับ แล้วก็จะมีสไตล์มาให้นะครับ ก็จะเป็นโทนสีต่างๆเนาะ นี่เลยนะครับ มีเยอะแล้วก็จะมีฟิลเตอร์นะครับ มีเอฟเฟกต์แสงต่างๆ มาให้เลือกใช้งานเยอะแยะเลย ไปลองเลือกใช้กันดูได้ โหมดภาพถ่ายนะครับก็จะมีระยะ 1x และ 2x นะครับ แล้วก็จะมีฟิลเตอร์ มีตัวเอฟเฟกต์แสงมาให้ใช้งานเหมือนเดิมนะครับ ส่วนงานวิดีโอนะครับต้องบอกว่าเฮ้ยเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะกับใน rate ราคานี้นะครับ คือมันสามารถอัดได้ที่ 4K 30 frame rate เลยทุกคน ปกติแล้วเนี่ยใน rate ราคานี้เราจะไม่ค่อยเห็นกันนะครับ แล้วก็ 1080p เนี่ยสามารถที่จะอัดแบบ 60 frame rate ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ต่ำสุดเนี่ยจะเป็น 720p 30 frame rate และ 60 frame rate ได้ ซึ่งถ้าหากว่าเราเลือก 1080p 30 frame rate แล้วเนี่ยสามารถที่จะเปิดกันสั่นได้ด้วยนะ แต่ว่ากันสั่นของรุ่นนี้นะครับจะเป็นกันสั่นด้วย AI นะครับ หรือว่ากันสั่นด้วยซอฟต์แวร์นั่นเองครับ
Test งานวิดีโอนะครับ ความละเอียด 1080p 30 frame rate นะครับ ความละเอียดเนี้ยจะสามารถใช้งานกันสั่นได้ด้วยนะครับ ซึ่งกันสั่นเนี่ยจะเป็นกันสั่น EIS นะครับ นิ่งไม่นิ่งดูได้เลย เดี๋ยวแพนให้ดูบรรยากาศรอบๆหน่อยแล้วกันนะครับ รุ่นนี้มีแถบซูมมาให้ใช้งานด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวผม test ให้ดูหน่อยแล้วกันนะครับ นี่เลย นี่คือระยะ 3x นะครับทุกคน
ส่วนวิดีโอกล้องหน้านะครับจะได้แค่ 1080p 30 frame rate นะครับ มาดูตัวอย่างภาพถ่ายกันหน่อยนะครับ นี่คือการเซลฟี่ด้วยกล้องหน้านะครับ Beauty เนี่ยผมปรับมาที่ 50% นะจะบอกว่าริ้วรอยนี่คือหายไปเยอะเลยนะครับ อันนี้ถ่ายในห้องรีวิวทุกคนดูสิ ริ้วรอยบนใบหน้าของผมนี่คือหายเกลี้ยงเลยนะครับรายละเอียดของพวกเส้นหนวดอะไรแบบนี้ผมว่าโอเคอยู่นะ ไม่ได้ดูเบลอจนเกินไปนะครับ เห็นพวกเส้นคิ้วอะไรแบบนี้ได้อย่างชัดเจนเลย นี่นะฮะ อีกสักรูปหนึ่งอันนี้คือการถ่ายด้วยโหมด Beauty นะครับ ดูดิ หน้าบอกว่าเกลี่ยอย่างเนียนมากเลย ถ้าใครรู้สึกว่ามันเนียนเวอร์จนเกินไปเนี่ยก็ปรับมาที่ประมาณ 20-30% ก็ได้นะครับ ส่วนการตัดขอบเนี่ยถือว่าตัดได้ดีเลยนะ ซอฟต์แวร์ค่อนข้างฉลาดเลยนะครับ แต่ประมาณนี้ผมว่าใครเน้นเซลฟี่ด้วยเนี่ยสามารถตอบโจทย์ได้อย่างแน่นอน โอเคครับทุกคนเลยนี่ก็คือพรีวิวแกะกล่อง iQOO Z9x 5G นะครับสำหรับรุ่นนี้ผมว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งเลยนะที่น่าซื้อน่าใช้นะครับโดยเฉพาะใครเน้นในเรื่องของการเล่นเกมเน้นในเรื่องของแบตอึดแบตทนอะไรแบบนี้รุ่นนี้สามารถตอบโจทย์ได้ดีมากๆราคาไม่แพงด้วยนะครับถ้าใครสั่งซื้อในช่วงของโปรประจำเดือนเนี่ยจะคุ้มมากๆนะครับอย่างเช่น9เดือน 9 10 เดือน 10 อะไรแบบนี้นะครับและอย่าลืมไปเก็บคูปองส่วนลดหน้าแอปด้วยหน้าร้านค้าด้วยเนี่ยจะยิ่งลดได้ถูกกว่านี้นะครับอย่างเช่นผมเนี่ยได้มาราคา 5,000 กว่าบาทเนาะ 5,864 บาทเนี่ยตอบโจทย์ในเรื่องของการเล่นเกมได้ดีมากเล่นเกมลื่นแบตอึด 6,000 มิลลิแอมป์แถมยังรองรับการชาร์จเร็วสูงถึง 44 วัตต์อีกด้วย CPU ได้เป็นตัวแรงอย่างตัว Snapdragon 6 Gen 1 นะครับซึ่งแรงกว่า 695 5G อีกนะ ส่วนในเรื่องของแรมกับรอมเนี่ยมีให้เลือก 3 ความจุนะครับแรม 8 รอม 128 แรม 8 รอม 256 และแรม 12 รอม 256 กิกนะครับใครเน้นในเรื่องของการดูหนังฟังเพลง YouTube Netflix อะไรแบบเนี้ยเหมาะเลยหน้าจอขนาดใหญ่ 6.72 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus นะครับแถมยังดู Netflix ได้ที่ความละเอียด L1 อีกต่างหาก หรือว่าใครจะไถฟีดข่าวนะครับ รุ่นนี้ก็ refresh rate หน้าจอสูงถึง 120 Hz อีกด้วย เรียกได้เลยว่าในเรทราคา 5,000 ไปปลาย 6,000 ไม่เกิน 7,000 บาทเนี่ย ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าซื้อน่าใช้มากๆนะครับสำหรับวันนี้จบการพรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ต้องขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับ สวัสดีครับ